ขี้นแท่นลูกทุ่งเซ็กซี่ไปเรียบร้อยธัญญ่า อาร์สยามเพราะช่วงหลังมานี้ เธอสวยหุ่นดีออร่าพุ่งมากมาก่อนแน่นอน มีของดีก็ต้องโชว์ ไม่งั้นอาจจะเสียของธัญญ่าเลยจัดชุดว่ายน้ำแบบรัว สวยเก๋ สีสันคัลเลอร์ฟูลมากๆ มองมุมไหนก็เซ็กซี่สุดต๊าซซอเกินต้านจริงจริงอไม่เท่านั้น แคปชั่นแต่ละโพสต์ก็โดนใจโลกโซเชียลจะโดนจับไหม ถ้าบอกว่าเสพติดเธอไปแล้ว ถ้ายายเธอไม่ว่า เราขอมองตาเธอได้ไหม ทะเลมันดูเหงา เพราะเวลาใครเศร้า ก็เอาความเหงาไปทิ้งทะเลแค่ยืนยังเซ จะไปเกเรกับใครที่หอนอที่แน่ๆสาดชุดว่ายน้ำอวดเรือนร่างรัวๆแบบนี้ เชื่อว่าหวานใจ"อ๊อฟ ศุภณัฐ"ไฟเขียวแน่นอนจ้า Cr ธัญญ่า อาร์สยามข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ1ธัญญ่าอาร์สยาม